สวัสดีค่ะ Yana Tason ค่ะ มาทานข้าวกันนะคะ วันนี้เป็นมังสวิรัติเนาะ เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะ วันลอยกระทง สุขสันต์วันลอยกระทงทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มาทานด้วยกันจ้ะ ก็จะมีเป็น ข้าวโพดแอ้นะคะ อันนี้คือข้าวโพดฝักอ่อนเนาะ มีแครอท อันนี้แครอทนะคะ แล้วก็เห็ดฟาง เห็ดฟาง นี่คือเห็ดฟาง แล้วก็ถั่วลันเตานะคะ อันนี้คือถั่วลันเตา แล้วก็ถั่วหวาน ถั่วหวานนะคะ คือไม่แพงนะ ผักเขาจะทำเป็นจานนะคะ 3 จานก็เพิ่งจะ20 เหรียญ ดังนั้นเราไม่ได้ผัดทีเดียวหมดนะคะ เราจะต้องแบ่งผัดด้วยนะคะ เพราะได้เยอะมาก อันนี้จะเป็นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้กับกระเทียมเนาะ เต้าหู้หลอดนะคะ เป็นเต้าหู้แข็ง มาทานเลยจ้ะ อร่อย น้ำผัดใส่ น้ำมันหอย แล้วก็ พริกเผา พริกเผาอร่อย อันนี้คือถั่วหวาน ทุกอย่างนำไปลวกก่อนนะคะ หน้าหนาวผักจะสด ผักสดแล้วก็อร่อยด้วยหน้าหนาว เห็ดฟาง กินผัก เคี้ยวช้านิดนึง เห็ดฟางอร่อย สดมากเลย แต่ถ้าจะให้ดีเห็ดฟางต้องลวกน้ำทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกเองเนาะ มีคะน้าด้วย คะน้าใส่คะน้าด้วย อร่อย ไม่เค็มไม่นัว ไม่เค็ม กำลังนัว จานใหญ่เลย ผักก็ใส่อย่างละหน่อย ถั่วหวานก็อร่อย ค่อยๆกินไปเพราะว่าเรากินผักเราต้องเคี้ยวนานนิดนึง จานใหญ่มากพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย